ใช่ค่ะเอาคุณผู้ชมขามาต่อกันที่เรื่องน่ายินดีกันเลยนะกับลูกทุ่งสาว
ค่ะ
ค่ะ
เสียงเหน่อน้องเปา
จ้ะ
เฮ้ยเปา
เปาวลี ตอนนี้ประกาศข่าวดีท้องแล้วจ้า
ดีใจด้วยโอ้ยลุ้นมานาน
คือเขาแต่งกันมาหลายปีคุณผู้ชมแล้วก็เวลาเจอพี่ๆนักข่าวเนี่ยพี่ๆก็ถามกันตลอดเพราะเห็นน้องเขาก็อยากมีเนาะล่าสุดเจ้าตัวออกมาบอกข่าวดีผ่านช่อง
ค่ะ <chuckles> ถามตลอด
YouTube แล้วก็ Instagram ของน้องนั่นแหละบอกว่าตอนนี้ตั้งท้องได้8 สัปดาห์แล้วค่ะหลังจากที่พยายามกันมานาน4
เออ
ปีคุณผู้ชม
ค่ะ
ไหว้พระก็แล้วไปมูที่ไหนไม่ขอเรื่องอื่นขอแต่เรื่องลูกไปไหนมาไหนเจอใครก็ถามเนาะเมื่อไหร่จะมีลูกสักทีอาจจะรู้สึกอึดอัดกดดันบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้
ค่ะ อ๋อ
น้องเปาบอกฉันทำสำเร็จแล้ว
นี่
ตอนแรกไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาคุณผู้ชมไปตรวจ3 รอบนะ
ค่ะ
ค่ะ
คือด้วยความไม่มั่นใจไงกลัวว่าเดี๋ยวดีใจเก้ออย่างนี้สุดท้ายตัดสินใจไปโรงพยาบาลเลยดีกว่าปรากฏว่าคุณหมอ confirm จ้าคุณเปายินดีด้วยนะคะคุณกำลังตั้งครรภ์
เย้
ยังไงพวกเราก็พร้อมกับทีมงานบันเทิงไทยรัฐนะขอแสดงความยินดีกับน้องเปาวลีคุณแม่ป้ายแดงด้วยแล้วนะคะแล้วก็คุณสามีด้วย
โอ้ลุ้นมานาน ค่ะ
คะ
นี่ดี่ใจกันยกใหญ่เลยนะจ๊ะ
ลุ้นมานานนะคะข่าวดีต่อเนื่องกันเลยดีกว่านะคะเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่ลูกทุ่งสาวคนน่ารักของเรา
ค่ะ
ค่ะ
น้องธัญญาแล้วก็แฟนหนุ่มอาโลนะคะประกาศข่าวดีว่าเขามีน้องแล้วเนาะ
ท้องเหมือนกัน
ท้อง3 เดือนนะคะบอกเลยนะคะว่าคุณแม่ป้ายแดงอย่างสาวธัญญาเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็เห่อสุดๆนะคะหลังจากเก็บงำมาเป็นความลับนานถึง3
จ้า อืม
เดือนเต็มค่ะพอทั้งหมดทั้งมวลเขาบอกแล้วนะว่าถือเคล็ดค่ะพอถึงเวลาได้ประกาศข่าวดีสาวธัญญาก็โพสต์คลิปออกมาให้แฟนๆได้ดูกันแบบจุใจไปเลยค่ะ
เออค่ะ
ย้อนไปตั้งแต่ภาพวันแรกนะคะที่รู้ผลตรวจนะคะที่ทำเอาสาวธัญ
อืม
อุ้ยน้ำตาคลอ
ญาถึงกับน้ำตาซึมเมื่อรู้ว่าตัวเองตั้งท้องลูกคนแรกนะคะหลังจากนั้นก็โพสต์โชว์คลิปอัลตราซาวด์อายุครรภ์3 เดือนค่ะนี่คลิปหน้าจอเลยค่ะ
ค่ะ คืออาโล่เขาดีใจมากนะ
ซึ่งจะเห็นได้ใช่นะคะก็จะเห็นว่า baby ในท้องเนี่ยดิ้นอวดคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะซึ่งสาวธัญญาก็โพสต์แซวบอกว่าเจ้ามังกรน้อยนี่พร้อมชวน FC มาลุ้นนะคะว่าจะเป็นธัญญาน้อยหรือว่าอาโลน้อยกันแน่นะคะ
อืม
งานนี้ก็ต้องรอทั้งคู่มาเฉลยกันอีกทีว่าตกลงจะได้ลูกชายหรือว่าลูกสาวแต่ว่าไม่ว่าจะลูกชายลูกสาวน่ารักแน่นอนเพราะพ่อแม่เขาน่ารักเนาะ
ใช่
ค่ะเห็นวิธี
สมหวังกันสักทีเนาะ
ผูกไม้ผูกข้อมือกันก็น่ารักดีเนาะเออ
อ๋อ ใช่ นะคะ